เสร็จหรือยังคะพ่อ
ห้องแต่งตัวศิลปิน ใครๆก็มาแต่งตัวที่นี่หมด แล้วก็มีหลายห้องนะ
ทำไม
มีเยอะมากห้อง แล้วก็คนแต่งเยอะมาก เพราะว่าเป็นบุญพระเยซูอะไรได้มาแต่งน้ำเพิ่นอยู่นี่ก็ได้ พระเยซูแล้ว
เดี๋ยวเหลือรอนุธนดล แล้วก็
อืม
บอกสิว่า
อืม
ออกบ้านตั้งแต่กี่โมงคะวันนี้
อันนี้ออกบ้านตั้งแต่
วันเดอร์เฟรมมาแต่งหน้า
ตีกับตี 5มานั่งถ่ายเครื่องบินบ่ทันมีจักคนเลย
แจ็คกี้มาเที่ยง
ดาบสอนั่งผู้เดียวโคโลตอนตี 5นั่งจนเปิดแจ้ง6 โมงจะเห็นคนมา
นัดคิว
สนามบิน
เยอะผมกับลงหน้ามาประมาณ
กันยันว่าท่านเนาะ
ตอนนี้กี่โมงแล้วคะมาถึง
ตอนนี้ก็เวลาเท่าไหร่
11 นาฬิกา
11 โมงเขาก็แต่งหน้าแล้วก็จะไปกินข้าวตัวบัดนี้
หนู6 โมงหนู
จะเกาว่าจะเกา
<laughs>
แต่งหน้าไปกินข้าวกินข้าวกัน แต่ง หรือมันแต่งหน้าแล้วก็ไปแต่งตัวกันแล้วไปกินข้าว
เริ่มถ่ายกี่โมงคะ
ก็คงเริ่มเที่ยง บ่มีพักเที่ยงในอยู่นี่
ทำไปเรื่อยๆ
มีพักเที่ยงเขาใครอยากใครกินก็ไปกินเรื่อยๆเพราะว่าอาหารเขามีเสิร์ฟตลอด มีให้กินตลอด
วันนี้คาดว่าจะเสร็จกี่โมงคะ
วันนี้ก็2 เทป4 ทีม2 เทป เสร็จประมาณไม่เกิน4 โมงเย็น
แล้วก็กลับเลยเหรอคะ
เราน่าจะได้กลับเลยน้องตาลวันนี้กลับเลยไหม
กลับเลย
กี่โมงเครื่องกี่โมง
ไฟพ่อกลับขอนแก่นทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่ง
ใช่เราออกจากนี่ประมาณ6 โมง
ครับครับครับโอเคโอเค ทุ่มครึ่งใช่ไหม
ดอนเมืองดอนเมืองค่ะ ไปพร้อมกันหมดเลยพ่อเอ๊ะ พ่อดาพ่อโจ
อ๋อครับ
แล้วก็น้องกา ไปพร้อมกันหมด
พร้อมกันหมด
แต่ไปถึงก็แยกเกตใครเกตมัน
ใครเก็บมัน โอเคได้กลับบ้านอยู่วันนี้สบายมาก
กลับบ้าน
แต่ว่า ไม่รู้
คิดถึงแม่
ถึงแม่
คิดถึงแม่
แม่รออยู่ที่ อำเภอพลใช่ไหมคะวันนี้ อยู่ที่อำเภอพล
อำเภอพล ก็ถึง ทุ่มครึ่ง ก็คงจะถึงประมาณเกือบ3 ทุ่มมั้ง2 ทุ่มกว่าใช่ไหม2 ทุ่มกว่าถึงขอนแก่น2 ทุ่มครึ่ง วายบ่ได้ขาดงานจะติด ก็ ไปรถส่วนตัวอะไรอยู่
ขับไปเองเหรอคะยังไงก็ไม่ขาดวันนี้
ไม่ขาด โอเค
แล้วก็วันถัดไปเราอยู่ที่ไหนนะ
หืม
วันถัดไปวันที่27
เดี๋ยวก่อน เราอยู่
เช็คคิว
วันต่อไปร้อยเอ็ด
พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้101แต่วันนี้ไปให้กำลังใจได้ที่อำเภอพลนะ อำเภอพลที่ขอนแก่นเหมือนเดิมนะจ๊ะ ไปแล้ว